เราเอาน้ำนี้มาต้มนะครับ สำหรับใช้ดื่มกิน ช่วงนี้เราไม่ได้ใช้น้ำฝนนะครับ อันนี้เป็นข้าวต้มถั่วแดงไว้เมื่อวาน น้ำดื่มนะครับ เวลาเราเอามาต้มแล้วนะครับ <coughs> น้ำพวกนี้นะ มันจะทำให้เรามีความรู้สึกดีเวลาเรารับประทานเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำต้มที่เราต้มเองกับมือนะครับ <coughs> เรื่องวิธีการกรองน้ำนะครับ การต้มน้ำ ไส้กรองน้ำนะครับ ทุกวันนี้ต้องเรียนรู้นะครับ ต้องเรียนรู้วิธีการกรองน้ำนะครับ เครื่องกรองน้ำพวกนี้ถ้าเป็นเครื่องกรองน้ำเก่าที่บ้านนะครับ เราสามารถนะครับ ที่มันไม่ได้ใช้งานแล้วนะ เราสามารถนำมาแกะรื้อและก็ดูนะครับว่า เครื่องกรองน้ำเนี่ยมันมีกรรมวิธีนะครับ ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาสร้างขึ้นมายังไงนะครับ ในระบบของไส้กรองนะครับนะที่เป็นชั้นหิน ชั้นทราย ชั้นถ่านหิน ถ่านดินพวกนี้นะครับ ถ่านไม้พวกนี้ มันทำอย่างไรนะครับ เราต้องเรียนรู้นะครับ ถ่านหิน ถ่านดิน ถ่านไม้เนี่ย สีดำๆเนี่ย ที่ผมเคยเห็นนะครับ เขาบอกว่ามันจะช่วยลด ปริมาณของแบคทีเรียนะครับ ปรับสภาพน้ำที่มันมีแบคทีเรียนะครับ ออกจากตัวน้ำหมดนะครับ ให้หมดนะครับ เครื่องกรองน้ำเนี่ยมันจะเป็นหลอด นะครับ ในตัวเครื่องกรองน้ำเนี่ยมันจะเป็นกระบอก เป็นทรงลักษณะอย่างนี้ นะครับ แล้วก็มีหัวเป็นลักษณะนี้เพื่อรับน้ำ เวลาเราเปิดน้ำน้ำมันถูกอัดเข้าไปในกระบอก ในกระบอกเนี่ยนะมันก็จะมีชั้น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  มันก็มีตั้งแต่ คนโบราณเนี่ยเขาจะเอาทรายละเอียด นะครับ เอาทรายละเอียด นะครับ ไอตัวฐานล่างสุดเนี่ยมันจะเป็นผ้านะครับ ผ้าวางเอาไว้ เพราะว่ามันจะเป็นช่องน้ำไหล ที่มันกรองออกมามันจะเป็นช่องน้ำไหล เขาเอาผ้ารองไว้แล้วเอาชั้นทรายละเอียดวางนะครับ แล้วก็เอา ชั้นหินนะครับ หรือถ่านนะครับ นะเอาถ่านแล้วก็ชั้นบนของถ่านก็จะเป็นทรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ในยุคสมัยก่อนนะ ซึ่ง ทรายพวกนี้นะครับเขาจะถูกนำมาชำระล้างด้วยการ ต้ม นะครับหุงต้ม ทรายพวกนี้ แน่นอนว่ามันถ้ามันเป็นทรายละเอียดตามธรรมชาติตามพื้นดินอย่างเงี้ยครับข้างหน้าที่เราเห็นอย่างเงี้ย มันจะมีความ เรียกว่า มีสิ่งสกปรก ติดอยู่นะครับ เมื่อเราตักมาแล้วเราก็จะเอาทรายพวกนี้มาต้มมาล้างนะครับ แล้วก็มา ตากเอาไว้นะครับ จนทรายแห้งแล้วเขาก็นำมากรอกใส่กระบอกที่ใช้สำหรับกรองน้ำนะครับ ซึ่ง ฐานล่างสุดตรงนี้นะมันจะเป็นผ้ารอง เป็นผ้าที่พับเป็นชั้นนะครับ วางไว้อย่างนี้นะครับ ซึ่งใต้ฐานเนี่ยฮะ มันจะเจาะรูเอาไว้นะครับ พอเขารองเอาไว้เสร็จปุ๊บนะฮะ เขาก็จะเอาทรายเนี่ยสมมตินี่เป็นทรายละเอียดนะครับ อันนี้มันเป็น ครีมเทียม อันนี้เท่ากับทรายละเอียดนะครับ เขาก็จะเอาทรายละเอียดวาง แล้วก็เอาถ่านนะครับถ่านไม้สีดำนะครับ วาง แล้วก็ มีทรายละเอียดปุ๊บแล้วเขาก็เอาผ้าวาง เอาถ่านวาง แล้วก็เอาผ้าวาง แล้วก็เอาทรายละเอียดวางอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดน้ำและทรายพวกนี้พอเวลาถูกชำระล้างเรียบร้อยแล้ว ถ่านพวกนี้ถูกนำมาต้มชำระล้างเรียบร้อย แล้วนะครับ เขาก็จะเอามาตากแดดตากแห้งนะครับ แล้วก็เอามาวางเป็นชั้นๆๆอย่างที่ผมบอก เพื่อทำการกรองน้ำนะครับ นะ ในระบบขั้นตอนการกรองน้ำเนี่ยมันเป็นการกรองเพื่อเอาเชื้อแบคทีเรียนะครับ เชื้อโรคร้ายที่มันอยู่ในน้ำนะครับออกนะครับ นะ น้ำขุ่นๆมันก็จะกลายเป็นน้ำใส นะครับ ผมเคยทดลองนะครับโดยใช้ กระดาษสำลีไม่ใช่ กระดาษทิชชู่นะครับ ผมเคยใช้กระบอก ขวดน้ำอย่างนั้นนะครับเอากระดาษทิชชู่ใส่ นะครับ กรวยนะครับ กรวยสำหรับเทน้ำใส่กระบอกนะครับ ผมเอากระดาษทิชชู่ใส่ นะครับ แล้วก็ ผมเคยตรวจสีปัสสาวะตัวเองนะครับว่าผมสังเกตว่าเอ๊ะ เรากินน้ำเนี่ยน้ำฝน นะครับ ที่อยู่ในบ้านทำไมสีปัสสาวะเรามันถึง มีสีเหลืองเข้มนะครับ ผมก็ปัสสาวะแล้วก็เอาไว้ในขวดนะครับ แล้วก็ สังเกตนะครับ ระดับสีนะครับความเข้มของสีแล้วก็ นับเวลานะครับ1วัน2วัน3วัน4วัน5วันนะครับ ว่าสีมันจะเพิ่มระดับความเข้มได้รวดเร็วมากแค่ไหน ซึ่งเราจะเปรียบเทียบได้ว่า สีปัสสาวะพวกนั้นถ้าเกิดว่ามันมี ระดับความเข้มของสีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นหมายความว่ามันมีเชื้อแบคทีเรียมากดังนั้นภายในร่างกายเรามันจะมีเชื้อแบคทีเรียมากนะครับ ซึ่งเกิดจากอาหารและน้ำที่เรารับประทานนะครับ ผมก็เลยทำกระบอกขึ้นมาเอากระดาษทิชชู่ใส่ลงไปนะครับแล้วก็เอาน้ำปัสสาวะเหล่านั้นลงไปกรอง สรุปว่า สีของน้ำปัสสาวะที่มันเข้มๆมันก็จางลงนะครับนั่นเท่ากับว่ามันเป็นเครื่องกรองน้ำระดับต้นๆนะครับที่สามารถกรอง เชื้อแบคทีเรียได้นะครับ ซึ่งมันเป็นเชื้อแบคทีเรียโดยตรงซึ่งมันมาจากน้ำปัสสาวะ พอผมกรองกรองกรองปุ๊บเนี่ยสีมันก็เริ่มจางขึ้นจางขึ้นจางขึ้นนะครับ จางขึ้นเรื่อยๆ นะครับ จนกลายเป็นสีใส นะครับ ทีนี้เนี่ย น้ำเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้สะอาดโดยตรงนะครับ ถ้าเราเอาไปหุงต้มเอามารับประทานมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นน้ำมาจากน้ำปัสสาวะโดยตรง นะครับ ดังนั้นมันเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำที่มันมีประสิทธิภาพสูงนะครับ ดังนั้นแล้วพอเวลาเราไปเดินป่า ไปอยู่ตามสถานที่ที่เรา ชอบผจญภัยนะครับ เราไปเจอแหล่งน้ำที่มันขุ่นๆสีเขียวๆน้ำแหล่งน้ำที่มันเป็นสีน้ำตาลสีอะไรพวกนี้ เราตักขึ้นมาถ้าเราทำเครื่องกรองน้ำเป็นนะครับ เราจะได้น้ำดื่มนะครับ ซึ่งน้ำเหล่านั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับน้ำปัสสาวะโดยตรงมันจะเป็นน้ำฝนจากธรรมชาติและมันอยู่ตามอ่างน้ำธรรมชาติถ้ายิ่งเราไปอยู่ตามธรรมชาติ แล้วมันมีฝนตกมาใหม่ๆมันเป็นแอ่งน้ำใหม่น้ำมันก็ยังใสอยู่นะครับแต่ว่าการที่เราตักน้ำเหล่านั้นมากินเลย มันก็ไม่ได้ นะครับ มันต้องกรอง นะครับกรองเสร็จแล้วก็ถึงจะนำมาต้มเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียให้หมด นะครับและเราถึงจะนำมารับประทานนะครับดังนั้นแล้วคนที่เดินป่าเขาถึงมีทักษะ นะครับเกี่ยวกับเรื่อง สมุนไพรที่เป็นใบหญ้านะครับนำมาหุงต้มนำมาชงกับน้ำร้อน ซึ่งเขาจะเรียกว่า ใบชาธรรมชาติ ที่ได้จากใบหญ้าและเขาเรียกว่าสมุนไพรนะครับ สมุนไพรเหล่านี้เราจำเป็นที่จะต้องรู้นะครับมันจะมีสมุนไพรที่เป็น หญ้าหางม้าหญ้าอะไรเงี้ยในหลายๆหญ้านะครับ นะ ซึ่งถ้าเราเรียนรู้นะครับนะผ่านทาง คอมพิวเตอร์นะครับที่เป็นพวก Google นะครับเว็บไซต์ Google เราจะได้ความรู้มากนะครับ เนี่ย น้ำพวกนี้พอเวลาเราต้มแล้วอันนี้มันเป็นน้ำถังนะครับน้ำถังที่เราได้มาซึ่ง น้ำเนี่ยมันก็ยังใสนะครับ ซึ่งมันเป็นน้ำถังที่เขาผลิตออกมาสำหรับ ให้คน รับประทาน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำถังหรือน้ำตามอ่างน้ำธรรมชาตินะครับ ควรนำมาต้มแบบนี้ก่อนนะครับแบบที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ เพื่อใช้สำหรับรับประทานนะครับ ใช้ดื่มกินนะครับ มันจะทำให้เราได้รับสารพิษหรือสารเชื้อที่เป็นเชื้อโรคนะน้อยลงนะครับ ส่วนพวกสารพิษเนี่ยที่มันเจือปนเนี่ย มันก็จะมีตั้งแต่เกลือนะครับ เกลือเนี่ยมันไม่ถือว่าเป็นสารพิษเพราะว่ามันเป็นเครื่องปรุงสำหรับ ผสมปรุงลงไปในอาหารเพื่อทำให้เรารับประทาน อาหารได้ง่ายและก็ได้รับสารอาหารได้ที่ครบถ้วน แต่ ถ้าเป็นน้ำใสๆน้ำดื่มใสๆแบบนี้นะครับ มันก็จะมีพวกสารพิษ นะครับอย่างเช่นที่เราเคยเห็นตามข่าวกันก็เป็นพวก ไซยาไนด์ นะครับพวกสลอด พวกนี้อันตรายมากไม่มีสีไม่มีกลิ่นผสมลงไปแล้วถ้าคนไม่รู้ นะครับ รับประทานเข้าไป อุจจาระจะเหนียวนะครับ ขับถ่ายยากนะครับ แล้วก็จะเกิดโรคร้ายภายในร่างกายของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว งานทดลองทางวิทยาศาสตร์ของผมในช่วงยุคนั้นเนี่ยเพราะว่า ผมเป็นคนสีผิวขาวนะครับ แล้ว มันมีเหตุการณ์ตรงที่ว่าพี่ผมกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ ไปนั่งคุกอยู่กับบ้านลูกชายบ่อนการพนันนะครับ นะ แล้วก็ไอ้เรื่องเนี้ย เขาไปนั่งคุกกันไปนั่งเล่นกัน นะครับก็อ้างแต่ว่าไปนั่งเล่นเกมกัน แต่ว่าผมจับได้ว่าไปเอายาเสพติด มาจากเด็กวัยรุ่น จนพ่อแม่ ต้องพาพี่ชายผมหนีไปบวชเพราะว่ากลัวว่าจะโดนผม ทำร้ายจนบาดเจ็บ นะครับแล้วผมเนี่ยก็มีประเด็นอยู่ตรงที่ว่า พ่อแม่พารักษาอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชนะครับ ซึ่งผมก็พยายามนะครับ พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่ว่าผมจะได้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ เหมือนในสมัยตอนที่ผมยังไม่ได้ถูก หลอกเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลจิตเวช จนกลายเป็นประวัติ จนกลายเป็นมีประวัติเป็นผู้ป่วยของโรงพยาบาลจิตเวช ผมพยายามทำทุกอย่างทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่ว่าตัวเองจะได้กลับไป ใช้ชีวิตได้ตามเดิมนะครับ กลับไปทำมาหากินได้ ทำงานได้หาเงินได้หาเลี้ยงชีพได้ในยามที่ พ่อแม่ผมนะครับ ได้จากโลกนี้ไปแล้วจากผมไปแล้ว และผมจำเป็นที่จะต้องอยู่ นะครับ อยู่ต่อไปเพราะว่ามันยังไม่ถึงคิวผมที่ผมจะต้องไป นะครับ ยังไม่ถึงคิวผมที่ผมจะต้องลาจากโลกนี้ไปผมก็ต้องอยู่ผมก็ต้องศึกษานะครับ น้ำบาดาล มันมีสารพิษมีเชื้อโรคอะไรเจือปนบ้างผมก็ต้องศึกษาผมก็ต้องเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมการกระทำนะครับของแม่ผมที่ทำการหุงข้าว ซาวข้าวล้างข้าวสองน้ำแล้วก็เอาน้ำก๊อกเนี่ยที่เป็นน้ำบาดาลเนี่ยครับไปหุงต้ม แล้วผมก็ไปศึกษามันมีสารแคดเมียมนะครับซึ่งมันทำให้เกิด ภาวะโรค อิไตโรค มินามาตะ โรคพวกนี้มันทำให้ ร่างกายเราเสื่อมโทรม นิ้วบิดเบี้ยวล็อกนะครับหลังคดงอปวดหลังนะครับซึ่งมันอันตรายต่อร่างกายมาก ผมก็จะพยายามทำวิดีโอ อธิบายนะครับ อธิบายเพื่อที่ว่า เมื่อถึงเวลา นะครับเมื่อผมได้ ผมมีนะครับผมก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข และก็ปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมมนุษย์ที่ผมศึกษาใน YouTube ศึกษาใน Google ศึกษาในเว็บต่างๆนะครับ มันก็คือรูปภาพหลักฐานที่มันทำให้ผมรู้ว่า พฤติกรรมมนุษย์เนี่ยมันมีลักษณะอย่างนี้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 นะเราควรจะระมัดระวังอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เมื่อเกิดปัญหาแล้วเราควรจะทำยังไงนะครับ เราควรจะอธิบายเป็นรูปภาพหลักฐานยังไงนะครับ อธิบายไปแล้ว ทำยังไง ที่จะทำให้บัญชีเฟซของเรา บัญชี YouTube ของเรา บัญชี TikTok ของเรา ไม่ถูกระงับใช้ นะครับ เพราะว่า รูปภาพหลักฐานต่างๆ พวกนั้นคือ รูปภาพที่เราโพสต์ลงไปเนี่ยมันคือรูปภาพหลักฐานสำหรับช่วยเหลือชีวิตเราได้ นะครับ ซึ่ง <coughs> คนดูเนี่ยนะส่วนมากก็จะดูเกี่ยวกับ พวกรายการบันเทิง เขาไม่ค่อยมาสนใจพวกสาระความรู้พวกนี้หรอกครับนะ แล้ว พฤติกรรมของเด็กๆเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยสนใจ นะครับ เพราะว่า กูยังมีพ่อมีแม่อยู่ ไปเห็นลูกบ้านเนี้ยโอ๊ยพ่อแม่ตายหมด แม่ง ทำอะไรไม่เป็นจนก็จนอับจนหนทางไปทำงานนู่นทำงานนี่ก็ทำไม่ได้ เด็กๆพวกนั้นจำเป็นจะต้องศึกษาเรียนรู้นะครับ นะ อย่างผมเนี่ย ผมก็ศึกษาเรียนรู้นะครับ เพื่อที่ จะได้ช่วยเหลือตัวเองได้ และก็ช่วยเหลือในลักษณะที่ถูกวิธี ไม่ใช่ ไปเกาะกลุ่มพ่อแม่ตายหมดแล้วก็ไปเกาะกลุ่ม นะครับ เงินมรดกที่ได้มาก็เอาเงินไป มั่วสุมกับเพื่อน แล้วก็ติดคุกติดตารางกัน แบบนั้นไม่เอานะครับ ไปมั่วสุมกินเหล้าเสพยาขับรถซิ่งแบบนั้นไม่เอานะครับ ทุกวันนี้ผมพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ มีอาชีพในอนาคตนะครับ แล้วตอนเนี้ย ผมคิดว่า มันก็ยังมีปัญหาเล็กๆน้อยๆอยู่ แต่ว่ามันก็น่าจะค่อยๆ เคลียร์ไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ผมก็พยายามจะลงคลิปพวกนี้อธิบายอีกนะครับเพื่อที่ว่า ผมเนี่ย อาจจะได้ เครื่องมือ ที่เป็นรถยนต์ นะครับ เงินทุน นะครับ ก่อนที่พ่อแม่ผมจะตาย นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญกับชีวิตผมมากๆ ไอ้พวกหนี้สินนะครับ ที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ มันก็อยู่ในโพสต์ที่ผมลงไป มันก็มีรูปภาพหลักฐานนะครับ นะรถโดนยึดได้ยังไง เหตุการณ์มันเป็นยังไงผมลงไปหมดนะครับ นะ และการที่ผมทำวีดีโอเหล่านี้ผมแค่หวังว่า ปัญหาหนี้สินเนี่ย ทางผู้ใหญ่นะครับที่เขาไปสร้างไปกระทำกัน เขาจะได้ไปเคลียร์ให้ผม ถ้าเขาไม่เคลียร์ให้ผมนะครับ นะ ก็เท่ากับว่าเขากระทำความผิดนะครับ ซึ่งผมลงรูปภาพหลักฐานไว้หมดแล้วนะครับพฤติกรรมมนุษย์เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ นะ แล้วผมทำเพื่อที่ว่าผมจะได้เครื่องมือใหม่มาได้เงินทุนใหม่มา แล้วผมก็ออกไป ทำงานใช้ชีวิตเพราะถ้าผมอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยมันก็ยังมีปัญหากันอยู่ ทำตัวดีแค่ไหนอยู่แต่ในบ้านนะครับไม่ออกไปยุ่งวุ่นวายมันก็ยังมีปัญหากันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้ายังมีปัญหานะครับเขาก็ต้องให้เครื่องมือใหม่ผมมานะครับ ถ้าอยู่แบบไม่มีปัญหา แต่เขาก็มากดดันมาทำให้ผม มีลักษณะพฤติการ นะครับคล้ายกับคนเสพยาและหลอนแบบนี้มันก็ไม่ได้นะครับ แล้วการที่ผมอยู่นะ เขาก็ต้องให้เงินผม เขาก็ต้องให้เสื้อผ้าผมเขาก็ต้องให้ผมมีเงินติดตัวเพื่อที่ว่าจะไปซื้อเครื่องมือนู้นเครื่องมือนี้มานะครับ มาสำรองไว้ เผื่อเวลาเขาตายปุ๊บนะครับ เงินประกันเงินอะไรเอ่ย ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดผมไม่ได้ผมก็ยังมีเครื่องมือเหล่านั้นสำหรับหาเลี้ยงชีพนะครับ นะ ที่ผมลงไปไว้นะครับ นะ แล้วไอ้การที่พี่ผมไปแอบเอายาม้ามาไปเสพแล้วก็ผมจับได้แล้วพ่อแม่พาหนีไปบวชจนตอนนี้ได้เป็นเจ้าอาวาสนะ พอได้เป็นเจ้าอาวาสก็ ในความรู้สึกผมรู้ได้เลยว่าพฤติกรรมนิสัยพี่ผมเนี่ย มันก็เคยเกเรมาในสมัยวัยรุ่น แล้วมันก็ไม่ถูกกับผมมาตั้งแต่เด็กๆมันไม่ชอบขี้หน้าผมมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะ ปัญหาพี่น้องทะเลาะกันในครอบครัวนะครับ ทุกคนรู้ดีทุกคนรู้จักลักษณะนิสัยครอบครัวรู้จักลักษณะนิสัยญาติพี่น้องดี นะครับ ภายในบ้าน ลูกหลานทะเลาะกัน เขามักจะรู้ดี รู้ดีกว่าชาวบ้านทุกๆคนนะครับ นะ แล้วการที่ผมไปจับได้แบบนั้นเนี่ยไปแอบเอายาม้าจากเด็กวัยรุ่นมาเสพนะครับแล้วก็ถูกผม นะกระชากคอเสื้อถามบีบบังคับถามว่าไปเอายามาจากใครคนไหนชื่ออะไร จนต้องหนีออกไปหลบแล้วก็ พ่อกับแม่แล้วก็อาต้องไปช่วยพาหนีไปบวชที่วัดแล้วก็ พอบวชเสร็จปุ๊บก็ไม่พอนะครับ รถนะครับที่เป็นรถกระบะโตโยต้าไทเกอร์ที่ผมหมายเอาไว้นะครับ ว่าจะเอารถคันนี้ มาประกอบอาชีพในการทำอาหารขายตามตลาดนัด พี่ชายผมก็ยึดเอาไป เข้ามาขอมาอ้างมาแอบมาอ้างว่าเอาไปเรียน นักธรรมเรียนนู่นเรียนนี่ ซึ่ง มันเป็นการ แอบอ้างเพื่อเอาชนะนะครับ เอาไปเพื่อยึดเพื่อทำให้ผมไม่มีทำให้ผม ไม่สามารถกระดุกกระดิกตัวทำอะไรได้ แล้วก็ต้อง จมปักอยู่แต่ในบ้านอย่างนี้นะครับ นะ ซึ่งมันไม่ถูกต้อง เอาไปแล้วนะครับ นะเรียนจบแล้วนักธรรมเรียนจบนักธรรมแล้วก็ไม่ยอมเอามาคืนที่บ้านไม่ยอมเอามาให้ผม นะเพราะผมไม่ได้บวช ก็ไม่ยอมเอาคืนมาให้ผมให้ผมไปทำงาน นะครับ แล้วไอ้การที่ทะเลาะกันนะครับ ก็เป็นเหตุ นะครับเป็นรูปภาพหลักฐานว่าผมอาละวาดโวยวายนะครับ ตอนที่ผมจับได้ว่าพี่ชายผมแอบไปเอายาม้ามาดูดและพ่อแม่ก็พาหนีไปบวช วันนั้นก็มีเรื่องกัน ก็ทำให้ผมต้องหนีออกจากหมู่บ้านลงไปอยู่กรุงเทพแล้วมันมีเหตุการณ์แบบนี้หลายต่อหลายครั้งที่ทำให้ผมต้องหนีลงไปอยู่กรุงเทพพอลงไปอยู่กรุงเทพปุ๊บ เพื่อนบ้านเก่าๆนะครับเขาก็ไปจำแต่ว่าสมัยวัยรุ่นมันเคยเกเรมามันเคยเป็นนู่นเป็นนี่เคยติดยามานะครับอย่าไปช่วยเหลือมัน บีบบังคับมันผมเข้าไปขอข้าววัดขอที่ไหนก็ไม่ได้หน้าตาเสื่อมโทรม เข้าไปปุ๊บเพื่อนบ้านเก่าๆมาเห็น แม่งเสพยามาอีกแล้ว กลับมาอยู่บ้านผมก็เนี่ยถูกจับถูกหลอกถูกวนเวียนเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชบ่อยครั้ง จนผมเบื่อผมเอื้อมละอานะครับ นะ ผมเบื่อผมเอื้อมละอา ผมก็ต้องพยายามทำคลิปวิดีโอเหล่านี้ขึ้นนะครับ นะ เพื่อที่ว่าผมจะได้กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ ทางกลุ่มโรงพยาบาลจิตเวชจะได้ไม่เข้ามายุ่งวุ่นวายกับผมนะครับ นะ และนี่คือเรื่องราวของผมนะครับน้องเจ็กท่าพุนะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างของคนที่ มีปัญหาทางบ้านและหนี ออกจากบ้านไปอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ซึ่งมันก็ดีหน่อยตรงที่ว่าผมเคยเป็นเด็กกรุงเทพเก่าผมเกิดและโตที่นั่น นะครับ มันก็เลย ไม่ค่อย มีพิษมีภัยมีอันตรายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะซึ่ง ผมก็รู้ดีว่า สภาพแวดล้อมตรงนั้นตรงนั้นคนลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นยังไงยังไงยังไงผมก็ระมัดระวังตัวผม ก็ทุกคนก็จะเห็นอยู่ผมนอนตามข้างถนนเดินขอข้าววัดกินนะครับ นะและนั่นก็คือพฤติกรรมผม เงินก็ไม่มีสักบาทนะครับ คบคนก็ไม่คบนะครับ เดินตัวคนเดียว ลักษณะอาการเพี้ยนๆแบบว่ามันก็เกิดจากการถูกสะกดจิตถูกกดดันถูกบีบบังคับนะครับเวลาเขาไปขอข้าววัดไม่ให้ มันก็เกิดคนเรามันหิวมันไม่มีข้าวกินมันไม่มีคนช่วยเหลือ มันก็มีอาการเหล่านั้นขึ้นมา คนที่บ้า เป็นขอทานบ้าตามถนนที่คนบอกว่าเป็นคนบ้าตามข้างถนนเนี่ย นะที่นอนข้างถนนพวกนั้นบางคนเขาก็ไม่ได้บ้านะ เพียงแต่ว่าเขาโดนบีบบังคับโดนกดดันจนเขามีลักษณะอย่างนั้น ซึ่ง ในหลักการทางวิชาแพทย์เราเรียกว่า วิธีการกดดัน นะ ถูกกดดันหรือถูกสะกดจิต นะครับ โดยการทำให้ไม่มีกินไม่มีใช้นะครับนะ และนี่คือทักษะการเอาตัวรอดของผมนะครับ นะ ก็หวังว่า คนที่ประสบปัญหาแบบเดียวกับผมสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ สามารถที่จะรู้หลักวิธีนะครับในการอยู่นะครับ เมื่อประสบปัญหารู้หลักวิธีในการอยู่ในบ้าน รู้จักวิธีหารูปภาพหลักฐานเพื่ออธิบายเพื่อที่ว่า ตัวเองจะได้กลับไปมีอนาคต กลับไปมีงานทำและผมก็ทำแล้วผมก็พิสูจน์แล้วว่า ผมไม่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติด ผมไม่ยุ่งไม่ข้องเกี่ยวกับพวก ที่มีพฤติกรรม ขี้เหล้าเมายานะครับ นะซึ่งผมสามารถดูแลตัวเองได้ นะผมสามารถดูแลมรดกตัวเองได้ นะครับสามารถถือมรดกตัวเองได้โดยที่ว่าพอเวลาพ่อแม่ตายไปปุ๊บ ญาติพี่น้องจะได้ไม่ต้องมาแอบอ้างว่าเฮ้ยไอ้นี่มันมีประวัติเป็นผู้ป่วยจิตเวชมันต้องกินยามันต้องไปอยู่ในโรงพยาบาลอยู่นู่นอยู่นี่ผมจะเป็นคนถือเงินให้ แบบนี้ไม่ได้นะครับ นะ ผมพิสูจน์แล้วผมปฏิบัติแล้วนะครับนะ ผมไม่ยอมนะครับนะ เพื่อนๆทุกคนที่ประสบปัญหาแบบเดียวกันกับผมก็ต้องทำแบบผมนะครับถ้าคุณอยากกลับไปมีชีวิตตามปกติ นะครับนะ มีอิสรภาพเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งคนเราเนี่ยเมื่อแก้ไขตัวมาเป็นระยะเวลานานๆ20 ปีขึ้นเนี่ยไม่มีใครยอมนะครับ นะครับ คนเราสามารถทำงานได้คนเราสามารถทำกับข้าวหุงข้าว นะครับล้างจานได้นะครับ คุณจะยอมไหมล่ะ คุณทำงานได้ หุงข้าวได้ล้างจานได้ทำกับข้าวได้คุณจะยอมไปนอนอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชให้เขาเอาข้าวอะไรมาก็ไม่รู้ เอายาอะไรมาไม่รู้ให้เรากินกินเสร็จแล้วก็คอแห้งแห้งเสร็จพอเดินไปกินน้ำเขาก็บีบบังคับเธอกินน้ำบ่อยกินน้ำเยอะแล้วนะห้ามกินในโรงพยาบาล กลับไปนอน คุณจะยอมให้เขาไปบีบบังคับอย่างนั้นไหมล่ะ คุณเดินขึ้นไปกินน้ำบ่อยๆบางที เขาปล่อยให้ไปกินน้ำบ่อยๆบางทีเขาไม่พูด เขาเห็นเดินบ่อยกินน้ำบ่อยเขาไม่พูดเขาจับตัวมาผูก มามัดเชือก คาติดอยู่กับเตียง แบบนั้นคุณเอาไหมล่ะ ไม่มีใครเอาไม่มีใครยอมนะครับนะ ถ้าอยากรอดก็รวมกลุ่มกับผมซะนะครับ